สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทำผัดเผ็ดปลาดุก อันดับแรกแล่ปลาดุกนะจ๊ะ วันนี้แล่เป็นชิ้นแล้วก็เอาไปทอดเพื่อไม่ให้มีก้างทานง่ายๆเลย จากนั้นเอาพริกแกงเผ็ดผสมพริกขี้หนูลงไปผัดให้หอมปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส เกลือพริกไทย ตัดรสนิดนึง ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยใบมะกรูด และปลาดุกที่ทอดกรอบๆแบบนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตามเลยจ้ะ กระชายซอย หั่นฝอยแบบนี้ ซอยกับมือเลยนะเนี่ย แล้วก็โหระพาใส่เลยจ้ะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย เราสามารถเติมมะเขือต่างๆได้นะจ๊ะ แล้วก็พริกไทยอ่อน เสร็จแล้วจ้ะ วันนี้ปลายี่สิบกว่าโลนะจ๊ะ แล่เอาแต่เนื้อ ได้ประมาณนี้จ้า ทานคู่กับไข่เจียวม้วนจ้ะ